มาเดินขึ้นน้ำตก8ชั้น แวะวังปลา โอ้ ปลาเบียดเสียดมากเลย แล้วก็จะมี อาหารปลา ถุงละ10 บาท ขายโดยเจ้าหน้าที่นะครับ
น้ำตกมีกี่ชั้น
น้ำตกมี8ชั้น ระยะทางทั้งหมด 2,600 เมตร
วังปลานี่กี่เมตร350 เมตร
นี่น่าจะไม่ใช่วังปลาใหญ่นะเนี่ย มันจะมีวังปลาใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะไม่หวัง
เก็บอาหารไว้ก่อน เดี๋ยวเดินไปซื้ออีก10ถุง
ค่ะ
โอเคครับ จบ วังมัจฉาแค่นี้เดี๋ยวไปอีกต่อสถานีหนึ่ง
เนี่ยบอกให้เก็บยางไว้ไง
ลึกไหมเนี่ย
ไม่รู้ ระวังลื่นเท่านั้นแหละ
หันหน้ามา
<laughs>
โบกมือก่อน
บาย ลึกปะเนี่ย ไม่เห็นลึกเลย
นะไม่ให้อาหารปลาเยอะๆมันจะได้มาตอมที่ขา
โอ้โหชนเลยอ่ะ มีดูดด้วย <laughs> เริ่มตอดคนแล้วอ่ะ
เป็นยังไงหน้า เอามือมาปิดแว่นหนึ่งสองสาม
จับปะพวงให้ดู มันจะมีเงี้ยงไหมเนี่ย
ไม่มี
ตัวเนี่ย เออนี่มันเลย ต้องลองหน้าหาเลย ไม่ติดดีกว่า
ใช่ทำอย่างนี้เราตัดมันไหลแล้วน้ำไม่ชัด ถ้าไม่ชัดต้องนิ่ง ถ้าเห็นปลาค่ะไม่นิ่ง
นี่ ปลาแล้วพี่จะเมาไหมเนี่ย นี่ต้อง